สวัสดีครับผมนายช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้เราจะพาพ่อใหญ่นะครับ ไปบ้านพลายทองคำนะครับผม เพราะว่ามี FC ใจดีนะครับผม ท่านมีโชคนะครับผมท่านจะทำบุญ กับพ่อใหญ่ของเรานะครับ ผมให้ไปกินอาหารช้างที่บ้าน พลายทองคำนะครับผม ก่อนที่จะไปครับ แล้วก็จะให้พ่อใหญ่อาบน้ำก่อนครับ ให้วันนี้ให้ลูกชายนะครับ เป็นคน ขี่ช้างนะครับผม น้องโอมอาบน้ำให้พ่อใหญ่ก่อน เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ ต้องให้พ่อใหญ่อาบน้ำก่อนครับ กว่าจะเดินไปถึงก็ไกลครับ ประมาณ3 โลครับ ก็ให้พ่อใหญ่อาบน้ำก่อนครับผม แต่นี่ก็ เห็นเสาไม่ได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ผมแล้วก็ ให้น้องโอมครับขึ้นช้างนะครับ ผมเพื่อ เดินทางไปบ้าน พลายทองคำนะครับ ผมอ่ะ ขึ้นเลยครับ น้องโอมขึ้นเลย
ยกขา ยกขา
นี่น้องโอมกำลังขึ้นช้างนะครับ ไปเลยครับผม ไปเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง บ้านของพลายทองคำแล้วนะครับผม จะมีอาหารหลายอย่างครับ ให้พลายของเรากินนะครับ วันนี้ไปดูมีอะไรบ้างนะครับผม ไปครับ ก็จะแบ่งไว้เป็น
เอาให้เลือกเอาเลยครับจะเอากองไหนครับเบส
สองกองครับ เป็นสองกองครับไปทางไหนเนาะ
เอาเลือกกองไหนก็เอาเลยครับเอากองนี้เหรอ
โอ้ พยายเลือกกองใหญ่ครับผมพยายเลือกกองใหญ่เลยนะครับผม
ทองเงินเลือกกองใหญ่ครับ
ทองคำเลือกกองนู้นนะครับ ก็จะ
ให้พ่อใหญ่ทองเงินเลือกเองครับเบสนะ
มีกล้วยครับ มีอะไรแคนตาลูปนะครับ แล้ว
กล้วยแคนตาลูปแล้วก็สับปะรดแตงกวา
ก็สับปะรดนะครับผมวันนี้นะครับ แตงกวานู่นนะครับ อยู่นู่นครับ
โดนแตงกวาอยู่ข้างล่างครับโอ้
ครับผม
โอ้ยค่อยๆกินแน่
เดี๋ยวเราไปถามควานปันครับเจ้าของเขาชื่ออะไรครับผม
ล้างให้อย่างดีแล้วนะครับแต่ ชื่อคุณสุกัญญา NG นะครับอยู่ประเทศอังกฤษนะครับ
อ๋อสุญญ อ๋อครับผม
ได้ทำบุญมีโชคใหญ่ก็เลยอยากจะเลี้ยงช้างนะครับก็เลย ให้ซื้อมาให้ทองเงินกับทองคำกินครับสั่งมาอย่างนี้นะครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากครับ ผมที่เอ็นดู พ่อใหญ่ทองเงินแล้วก็พลายทองคำนะครับ ผมวันนี้นะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับที่
ครับก็
ดูพวกเราชาวช้างทุกๆคนทุกๆเชือกนะครับ
ครับ ขออวยพรให้ท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
นี่เรามาดูก่อนครับว่า สองเชือกนี้ใครจะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับผม
กินเก่งกว่ากันใครจะเร็วกว่ากันนะครับดูครับพ่อใหญ่ทองเงินครับ
ครับ
หอบเอาเลยครับมากับลูกชายครับ
วันนี้ให้ลูกชายเป็นคนขี่มานะครับผมวันนี้
มีคนบังคับใช่ไหมครับ
ครับผมให้คนบังคับมาเลยครับ
ก็ลูกชายครับของเรายืนอยู่เลยครับ
ก็จะมี เล่ลือมากนะครับผมเพราะว่ายังไม่ค่อยชินนะครับผม
โอ้ยังไม่ค่อยเก่ง
ครับยังไม่ค่อยเก่งนะครับ
เดี๋ยวกินแล้วค่อยกิน หยิบให้กินเลย ดูครับ
แล้ว ควานปันว่ากินเสร็จท่านจะมีค่าขนมให้ด้วยบ่
ใช่ครับผมเดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วยครับไม่ใช่ให้มากินเฉยๆนะครับนี่
อ๋อ ครับผมให้ค่าขนมด้วย
มีค่าขนมให้เจ้าของด้วยครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับผม
นี่ครับ ครับผม ดูทองคำของเรากลัวไม่ทันครับ
โอ้ครับ
หมดไปครึ่งกระมังแล้วครับทองเงินยัง
ใหญ่ของเราก็กินแบบสุภาพนะครับผม
ทองเงินยังอยู่เหมือนเดิมครับทองคำของเราใกล้แล้ว
ครับ สงสัยทองคำกินหมดนะครับของเราจะได้ครึ่งไหมนี่ดูใหญ่ของเรากินครับผม ก็ยังว่านะครับเพราะว่าทองคำก็ อายุยังน้อยอยู่นะครับแต่ใหญ่ของเราอายุเยอะแล้วนะครับผม
โอ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอายุนะครับอยู่ที่ความตะกะความอยากนะ
ครับผม ครับ ดูครับผู้ใหญ่ของเราก็กินไปเรื่อยๆของเขานะครับผมไม่สนใจนะครับ
ของทองคำของเรานี่ไม่เสียชื่อเรื่องกินอยู่แล้วนะ
โอ้กลัวเสียเปรียบครับแม่บ้านป้อนให้ด้วยครับผม
ตกดินครับตกดินครับเดี๋ยวเก็บเวลาครับ
โอ้ครับ โอ้นะครับวันนี้
อันนี้แบ่งเท่าๆกันเลยนะครับนี่
โอ้ไม่เท่ากันแล้วครับบอกผมกะละมังใหญ่กว่าครับผม
กวา โอ้แต่นั่นมัน
ส่วนทองคำครับเล็กกว่า
อันนั้นมีแตงกวาอยู่ข้างล่างด้วยดิ
ไหน
นั่นข้างล่างนะครับ
ว่ากะละมังนี่มันหลาย
อ๋อ
อันนี้
ว่าสบายพ่อใหญ่
แตงกวาอยู่คนละกะละมังครับ
อ๋อนะครับ
ก็เลยดูเหมือนน้อยกว่าแต่ดูครับ
ครับผม
แตงกวาอยู่อีกทางนึงครับ
ว่าจะเอาในกะละมังไว้พ่อใหญ่กะละมังมันหลาย
แต่ที่จริงตัวนี้จะเยอะกว่านะครับนี่
กล้วยในกะละมังมันหลายกว่า
อ๋อนู่นนะ
ตอนนี้มีแต่กล้วยเลยครับในกะละมังอันนี้มีแตงกวาด้วยครับ
โอ้ วันนี้เพเราอิ่มเลยครับผมจะเดินกลับบ้านได้ไหมเนาะอิ่มเลยครับผม
ก็ดีใจครับที่ช้างได้กินอิ่มนะครับมีความสุขครับ
ครับ ครับช้างในกินอิ่มเจ้าของก็มีความสุขนะครับผม
ครับผมท่านก็ดีใจแหละครับที่อยากเลี้ยงช้างก็อยากเห็นช้างกินอิ่มอยากเห็นช้างมีความสุขนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ท่านก็เลย โอ้ดูทองคำของเราไปแย่งของเขาอีกครับเขาทำหล่นมาครับเถอะ
โอ้ครับ โอ้ครับ
ของเรากินของเราให้หมดก่อนลูก โอ้โห เรื่องกินนี้ไม่แพ้เขาจริงๆไม่ยอมเขาจริงๆครับ
ครับทองคำนี้สุดยอดนะครับผมกินสุดยอดเลยนะครับผม โอ้มาดูครับของเรามายืนอยู่ใกล้ๆเขานะครับโอ้ต่ำกว่ากันยังเยอะเลยนะครับผม
ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
ประมาณ50 เซนนะครับผม
ครับ
ประมาณนู้นนะครับ
ทองคำว่าสูงไปเจอพลายโคก
โอ้
ต่ำกว่าพลายโคกอีกนะครับ
ครับผมวันนั้นเนาะ
สูงกว่ากันเยอะเหมือนกันนะครับนี่
ว่าของเราสูงแล้วไปเจอเขาสูงกว่าของเราอีกนะครับ
ครับ ก็ตามสายพันธุ์ครับ
ครับผม
มีความสุขมากครับการกินได้กินครับช้างดูครับ
ครับ
ใหญ่ทองเงินกินอย่างมีความสุขครับ
ช้างก็กินยังมีความสุขนะครับผมทั้งพญาทองเงินแล้วก็พลายทองคำครับผม
ช้างเผือกจะออกช้างเผือกแล้วครับพ่อใหญ่ทองเงินครับดู เพราะว่าเขามี เห็นว่า FC ทำที่ขัดให้ไว้อย่างดีเหรอครับ
ครับผมครับ
วันหลังจะเอาทองคำไปขัดบ้างนะครับ
ครับได้เลยครับผมตามบายเลยค้รับผม
โอ เดี๋ยวครับเดี๋ยววันหลังจะขี่ทองคำไปหานะครับ
ครับ ครับผม
ครับ ยังเหลือสับปะรดอีกถุงหนึ่งนะครับพ่อใหญ่ทองเงินอยู่ข้างนอก
โอ้ พ่อใหญ่ของเราครับดูครับกินครับ โอ้ยังไม่ได้ครึ่งเลยครับ
<laughs> ทองคำจะหมด
สูตรทองคำครับ จะหมดแล้วนะครับผมนู่น
ทองคำจะหมดแล้ว
โอ้ ครับผมหลังจากที่กินมานานแล้วนะครับ ดูครับพลายทองคำกินหมดแล้วนะครับ
ได้แบ่งมาด้วย
ได้แบ่งเอาของพ่อใหญ่นะครับไปให้พลายทองคำกินด้วยนะครับผมนู่นครับ ของเราครับยังไม่หมดเลยนะครับผม ว่าพ่อใหญ่เรากิน ช้านะครับกินแบบสุขุมนะครับกินแบบผู้ใหญ่นะครับผมกินไปเรื่อยๆนะครับผม ทองคำกินแป๊บเดียวหมดเลยครับผม
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
วัยรุ่นนะครับ ฟันว่าวัยรุ่นครับ
วัยรุ่นก็อย่างนี้แหละครับกินเร็ว
ครับผม
ไม่เหมือนคนแก่แก่ก็ค่อยเคี้ยว
ครับคนแก่ก็ค่อย ครับ
ไม่ละเอียดไม่กล้ากลืนครับคนแก่เพราะว่ากลัวระบบย่อย
ครับ ติดคอครับกลัวติดคอนะครับ
กลัวระบบย่อยไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
เยอะแล้ว
เรากินอย่างใจเย็นเลยครับผม
เหมือนคนเราเลยครับ
นะครับ
ยอดมากครับเรื่องกินนี่ต้องยกให้ทองคำของเราครับ
ครับ
ไม่ยอมแพ้ใครครับ
โอ้ยกินครับเสียงดูดอย่างแรงเลยครับ จบเลยครับผม
ดีๆพ่อใหญ่ระวังติดคอนะครับ
คุณควานของเราครับ ก็จะนั่งนอนหลับเลยนะครับอยู่ข้างบนครับ
<laughs> อ้าว ทองคำจะไปแย่งพ่อใหญ่ทองเงินอีกแล้ว เรื่องกินในช้าพ่อใหญ่ทองคำแย่งกินแน่นอนนะครับ
ครับ
ตามไปทั้งสองข้างเลย
จ้า หมดแล้วถอยถอยถอย
จะทีเลย
ฮะ
จะทีเลย
นี่จับนี่
ให้เรากินไปเรื่อยๆนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม
ข้าวเดียวน้ำตามันไหลข้าวเดียวน้ำตามันไหล
นี่นะครับ
เขา
ได้เยอะ
แล้ว
ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับผม
ตะพึ่งเรา
นู่นพลายทองคำนะครับหมดแล้วนะครับ
อ่า
โคยแล้วครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วขออีกแล้วครับ เอายามาให้กินได้ยังไป
หมดแล้วครับ ในบ้านควานก็จะเอาหญ้าให้กินอีกแล้วครับความหมดแล้วครับ
อ้าวมา
เดี๋ยวจะไปแย่งพ่อใหญ่นะครับก็เลยจะมาเอาหญ้าให้เขากินนะครับผม
แย่งกับพ่อใหญ่ก็จะหมดแล้วให้พ่อใหญ่กินไป
ครับก็เหลือไม่กี่ลูกนะครับ 4-5 ลูกนะครับผม
เอ๊ะ
โอ้ไม่ใช่ของกินครับนี่กล้องครับผม เห็นว่าเป็นอาหารกินนะครับผมไม่ใช่นะครับ แต่เห็นยามาก็เดี๋ยวพยายามไปแย่งยาอีกนะครับคอยดูไปเชื่อครับผม
มันบ่ได้ญาติเพราะถ้าได้ญาติดู
นั่นเห็นไหมเอ๊ะโดนไปแย่งยาเขาแล้วครับผมกินเขาเองยังหมดเลยครับผม
เอา ไปเอา
ฮะวันนี้เชื่อจ้าเลย
มันสิบ่ได้พ่อญาติแล้วมันสิไปเอาคืนแล้วไอ้โบ
เอาเห็นไหม เอ๊ะ
ก็ไปแย่งยาพลายทองคำมาอีกนะครับผม ของตีกินยังไม่หมดเลยนะครับผู้ใหญ่ครับไม่เอาไม่เอานะครับผม
โอ้ยพอญาติมันไปเอาแต่ของมันก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ ช้างเราก็กินเสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองเชือกแล้วนะครับ
ครับ หมดแล้วนะครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับ
ที่มีน้ำใจมีใจบุญคอยเลี้ยงช้าง
วันนี้พ่อใหญ่ของเราครับ
โชคใหญ่ก็ต้องเลี้ยงช้างเหมือนคุณสุกัญญาครับใครๆก็อยากมีโชค
โอ้ดูครับ พ่อใหญ่เรา ยิ้มแรงครับ
แล้วตอนนี้อิ่มแล้วนะครับ
ตานี่นะครับโอ้โห
มีหญ้ามาเสริมให้ด้วยนะครับนี่
ครับ ดูท้องของพ่อใหญ่ครับโอ้โห
มีหญ้ามาเสริมให้ด้วยกินนี่หมดแล้วก็เสริมหญ้าให้ด้วยครับ
ป่องออกมานะครับท้องของพ่อใหญ่แล้วครับ กินหมด ตะกร้าหนึ่งครับท้องป่องเลยครับ
เอาพ่อใหญ่
ทีนี้ก็จะมี
ครับรางวัลนะครับ
เดี๋ยว มีรางวัลให้ครับ
เป็นค่าขนมนะครับผมให้
มีรางวัลค่าขนมให้ควานเลนการเดินทางมานะครับ
ครับให้
ค่าน้ำมัน
เพราะว่าเดินทางมาไกลมีค่าน้ำมันให้ด้วยครับ
ควานนะครับแล้วก็พลายทองเงินของเรานะครับผม
ควานนะครับ เป็นเงินจำนวน800 บาทนะครับก็ขอขอบคุณ
ครับ
คุณปัญญาด้วยนะครับมา อันนี้จะให้ครับช้างหรือจะควานจะรับเองครับ
ให้ช้างเลยครับผม
ให้ช้างเลยครับเอาให้เลยครับ นี่ก็
เอาโอ้
โอ้ไปยังใครอีกเอ้า
เอาพ่อใหญ่
เก็บนะเก็บ โอ้นั่นแหละครับ
เอาเร็วๆโอมเออ
โอ้พยายามรับยมปล่อยนะครับ
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณสุกัญญาอีกครั้งนะครับที่มีน้ำใจ
ครับ ก็คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นด้วยดีนะครับผมขอขอบคุณท่านอย่างมากนะครับผม
ทำบุญเป็นการเลี้ยงช้างในครั้งนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย
สำหรับคลิปนี้นะครับผมให้ FC ทุกท่านนะครับผม
มีเงินมีทอง
รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
บ้านเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋านะครับไหลเข้าอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งอย่าว่านะครับ
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องพลายท
มี ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับสุดท้ายนี้
องเงินแล้วก็พลายทองคำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ช่องของเราช่องพลายทองคำนะครับ